แล้วก็เลยซื้อที่ดินยกให้หลาน ซื้อที่ดินใส่ชื่อหลาน พ่อแม่จากไป ลูกไม่ได้แต่หลานได้ที่ดิน แต่หลังโฉนดเป็นพ่อแม่ซื้อให้นะ ลูกแท้ๆมีสิทธิ์ทวงคืนได้ไหม หลาน จะต้องคืนไหม เพราะหลังโฉนดหลานเป็นผู้ซื้อแต่ไม่ได้จ่ายตังค์ และไม่มีหลักฐานว่าคุณป้าให้ด้วยวิธีการจ่ายกับผู้ซื้อโดยตรง โอกาสที่หลานจะต้องคืนมีสูง โอกาสที่ลูกจะเรียกคืนแล้วชนะมีสูง เพียงเพราะว่าหลานไม่มีหลักฐานการซื้อ เพราะไม่ได้เป็นคนซื้ออยู่แล้ว เพียงเพราะว่าหลานไม่มีหลักฐานที่ป้าให้ ซึ่งจริงๆแล้วทุกท่านนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่จะซื้ออะไรให้ ให้โอนเงินมาให้เรา แล้วเราไปจ่ายเอง มันจะมีหลักฐานการชำระเงิน ใบเสร็จก็ไม่เพียงพอนะ ถ้าเส้นเงินจริงๆ มันเป็นจากอีกคนหนึ่ง หรือไม่งั้นซื้อผ่านแคชเชียร์เช็คได้ไหม และเขียนในคำขอแคชเชียร์เช็คระบุให้ชัดเลยว่า ถอนเงินเพื่อไปซื้อที่ตรงนี้ให้ใคร หรือให้เงินไปชำระหนี้แทนใคร ปัญหาเพียงเท่านี้เองแล้วท่านจะปลอดภัย ใครมีคำถามหรือความสงสัยหรือความเสี่ยงกับเกี่ยวกับบรรดาทรัพย์สินเหล่านี้ลองพิมพ์คอมเมนต์ถามกันเข้ามา แล้วเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำเป็นคลิปเล่าสู่กันฟัง
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรีในสัมมนาออนไลน์ กดตามลูกศรนี้ได้เลย